สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
หนุ่มเกาหลีรีวิวแม่กำปองขึ้นยอดดอยเดินจนท้อก่อนจะเจอคนไทยช่วยชีวิต กลายเป็นเรื่องราวน่าเอ็นดูและสุดประทับใจเมื่อยูทูบเบอร์หนุ่มเกาหลีช่อง Colin Headberry ของเขาเล่นมาเที่ยวแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่ทั้งนี้ช่องของเขามักจะนำเสนอคอนเทนต์ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่เดินทางไปพร้อมกับผู้ร่วมทริปอย่างพี่จองเผยให้เห็นความน่ารักและเสน่ห์ด้วยการพูดภาษาไทยของเขาเล่นและพี่จองที่พยายามสื่อสารให้ทุกคนเข้าใจกันแบบสุดๆด้วยความน่ารักของทั้งสองทำให้บ่อยครั้งที่คลิปของพวกเขากลายเป็นไวรัลเพราะเหล่าแฟนๆต่างพากันเอ็นดูเหมือนกับคลิปล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ที่ทั้งคู่ได้ถูกพูดถึงบนโลกโซเชียลอีกครั้งหลังจากที่ได้ปล่อยคลิปทริปเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ออกไปโดยเป็นคลิปที่พวกเขากำลังเดินกลับลงมาจากน้ำตกไปยังจุดจอดรถบริเวณด้านล่างแน่นอนว่าระยะทางที่ทั้งคู่ต้องเดินค่อนข้างไกลและมีความลาดชันสำหรับการเดินเท้าทำให้เขาบ่นตลอดทางว่าเหนื่อยมากๆแต่จะให้โบกรถขอติดไปด้วยพวกเขาก็ไม่กล้าพอจนกระทั่งมีผู้ใช้รถกระบะใจดีกำลังขับผ่านจอดชวนให้พวกเขานั่งลงไปด้วยกันและทั้งคู่ก็ไม่รอช้าที่จะขอบคุณพร้อมปีนขึ้นหลังกระบะไปด้วยความดีใจทำเอาทั้งคู่ดีใจสุดๆราวกับโชคเข้าข้างถึงกับเอ่ยปากเป็นภาษาไทยว่าไม่ตายแล้วพร้อมบอกว่าคนไทยใจดีจริงๆงานนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้รับเสียงชื่นชมจากคนไทยจำนวนมากและคอมเมนต์ในคลิปไปในทิศทางเดียวกันว่าคนไทยส่วนใหญ่เป็นคนใจดีมีน้ำใจแถมชมเจ้าของคลิปถึงการเข้าใจและเรียนรู้ภาษาไทยเชื่อว่าต้องหลงรักประเทศนี้แน่นอนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ